สวัสดีครับผมชื่อซันนะครับ
สวัสดีครับชายครับผม ship
ดูไม่เคยได้ยินไหม
อ่าก็
ship
skinship ป่ะครับ
ไม่ใช่แต่ ship เดียวกันเขียนเหมือนกัน
อ๋อ ship
อ่า ใกล้ชิด
แต่ติ้ง ship มันหมายถึงว่าเหมือนคนสองคน มันเหมือนทำอะไรด้วยกันแล้วเกิด
moment เหรอ
moment เหรอไม่ใช่ปะ
ใกล้เคียงมีความใกล้เคียง
ship ship มันเหมือนแปลว่ามันแปลมาจาก relationship ก็คือความสัมพันธ์แต่ ship คำเดียวอยู่ด้านหลังอาจจะเป็นแบบความสัมพันธ์ของคนสองคน ที่ ship ก็อาจจะแปลว่าเรืออาจจะแบบเรือแล่นไปด้วยกันหรือเปล่า
อุ้ย
ใช่ปะ
ได้นะได้นะ
ใช่ไหมอะ
ใช่ใช่
หรือเหมือนเรือเล่นไปด้วยกันเพราะว่าเรือเราไม่ร้างนะครับเรือเราแล่นไปด้วยกัน
เออ
หนึ่งคะแนนหนึ่งคะแนน
ship มันคล้ายๆกับจิ้นค่ะ
จิ้น
เป็นคำย่อ
อ๋อ
อ๋อจิ้น
สั้นๆแบบเหมือนเนี่ยเหมือนเลยอุ้ยเรา ship Sunchai จังเลยอะไรอย่างเงี้ยเรา
อ๋อ
ship คู่นี้
อ๋อ
ใช่ซึ่งที่พูดมาได้ถูกนะ relationship
พอได้ใช่ไหมฮะ
ของซันใช่ไหมของซันถูกใช่ไหม
ใช่
ผมถูกสิครับผมตอบ
คำนี้ยังไงก็ต้องได้ยินเพราะช่วงนี้ฮิตมากกับคำว่าฮอป
ว้า ฮอปก็คือแบบ นี้ไงก็คือแบบ ฟันมันยิ้มจนมันไม่ไหวแล้วจนต้องปิดปากแล้วอย่างนี้
อ๋อเลยฮอป
ฮอป
มันมาจากอะไรมันทำไมถึงยิ้มแบบจนปิดปากไม่ได้มันคืออาการอะไร
ก็คือแบบเขิน
มันต้องเขินก็ได้
เขินฟินเหรอเสียอาการไหม
เขินไป ดูเราเห็นแบบว่าโอ้คนแบบว่า ยังไงอ่ะเกิด moment กันแบบว่าเราชอบจนแบบไม่ไหวแล้วยิ้มจนหุบไม่ได้แล้วก็เลยต้องฮอปไว้เก็บไว้ก่อนอย่างนี้
แบบ เกิด moment กันแล้ว เออเราเสียอาการ
เก่งมาก
อืม
เดี๋ยวให้ทำท่าฮอปพร้อมกันได้ไหมคะ
โอเค
ยังไง
ฮอปฮอปฮอปพี่ปังฮอป
ยังไง
อะไรนับให้นะหนึ่งสองสาม โอเค
<laughs>
คำว่าเหยิน
อ๋อฮะนี่รู้ก็ยิ้มไง
อันนี้คือยิ้มจนฟันเหยิน
ยิ้มจนฟันเหยินก็คือแบบไม่ไหวแล้วจากฮอปอ่ะก็คือไม่ไหวแล้วเว้ยก็คือ
ยิ้มมันแบบว่าฟินไปเลยยิ้มจนฟันเหยินเพราะว่าต้องหาคลินิกฟันใกล้ฉันต่อด้วย
ยิ้มเลย อ่าใช่ไหมมีหรือเปล่า
<laughs>
คำต่อไปนะคะคำว่าทุกคนเงียบมันจะไอ้นั่น
ทุกคนเงียบมันจะไอ้นั่น
ทุกคนเงียบมันจะไอ้นั่น
เคยได้ยินไหม
เคยแต่ก็ผม
มันจะไอ้นั่นนะมันหมายถึงแบบ
มันจะไอ้นั่นนะ
ทุกคนเงียบมันจะไอ้นั่น
ผมก็อธิบายเขาว่าไอ้นั่นนะไม่ได้อะ
มันหมายถึงแบบว่าก็เหมือนคนสองคนที่แบบทำอะไรเลยเฮ้ยใช่ป่าวะ
หมายถึงว่า มันจะ มันจะไปเลยเถิดไปมากกว่านี้อย่างนี้เปล่า
เฮ้ยทุกคนมันใจนั่นนะอย่านะหรือเปล่า
เออ
ได้
มันจะมี moment อะไรอย่าง
อ๋อมันจะเกิด
ทุกคนเงียบ
moment ใช่ไหมฮะ
ไอ้นั่นนะ
มันจะไอ้นั่นนะอ๋อมันจะเหยินมันจะฮอปอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะไอ้นั่นนะ
ใช่มันจะฟินนะ
เออ
อ๋อมันจะฟิน
หรือว่าอะไร
มันจะฟินนะ
มันจะเกิดความฟินมาต่อ
เออก็เอ้ยทุกคนเงียบอย่าเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นนะ
อ๋ออย่าทำแบบนี้นะอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะฟิน หรือเปล่าน่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่ต้องถามทุกคนดูครับว่าใช่หรือเปล่า
ใช่แหละใช่ใช่เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นนะ เดี๋ยวมันจะไอ้นั่น
คำต่อไปคำว่าชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟอ๋อนี่ผม ก็คือ
ได้ยิน
บุคคลที่สามที่สร้าง moment ถูกต้องไหม
โอ้โหตอบแบบ
ก็ได้อยู่นะในมุมนี้ก็ได้อยู่นะ
แม่นยำมาก บุคคลที่สามที่อะไรนะ
แบบว่าให้เชียร์แบบเอ้ยนี่หน่อยเอานี่หน่อยเอาแบบว่าใกล้กันหน่อยดิ
หอมแก้มกันหน่อยอะไรกันหน่อยใช่ไหมก็เกิดเป็นชีเสิร์ฟ
คนที่ทำให้เกิด moment
คนทำให้เกิด moment นี้ขึ้นมาใช่ไหม
อ่าอยู่ก็ได้อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นใช่ใช่คนที่ทำให้เกิด moment
ชีเสิร์ฟมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ช่วยกันเสิร์ฟเนาะ
เหมือนคนที่แบบว่าคนที่ถ่ายรูปแบบเอ้ยฉากนี้ moment มันดีจังเลยสมมุติแบบพวกพี่สองคนใช่ไหมแบบทานข้าวกันแบบว่าเหมือนป้อนกันอย่างนี้แล้วผมถ่ายปุ๊บอ้าวผมก็ไปแล้วผมไปลงผมก็เป็นคนเสิร์ฟถูกต้องไหม
อาจจะเกริ่นอะไรก่อนไหมแบบว่าเฮ้ยคู่นี้อะไรกันนะเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นนะก็เลยเป็นการเป็นชีเสิร์ฟหรือเปล่า
นี่เราเริ่มจะเสิร์ฟแล้ว
อ่า เออเห็นไหม
อาจจะเป็นในกรณีที่แบบหรือว่าตัวคู่จิ้นหรืออะไรเงี้ยแบบว่าเขามีการเสิร์ฟ moment ให้แล้วก็จะแบบอ๋อเป็นการเสิร์ฟ
อ๋อครับ
ชีเสิร์ฟ
ใช่แต่ว่าก็ถือว่าถูกนะ
ก็ได้
ก็ได้อยู่
แบบนี้ป่ะแบบนี้ป่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้ชีเสิร์ฟแล้ว
ใช่ไหมชีเสิร์ฟถูกต้องนะ
อันนี้คือใครเสิร์ฟอ่ะคนนี้เสิร์ฟหรือคนนี้เสิร์ฟ
อันนี้ชายเสิร์ฟชายเสิร์ฟเปรี้ยง
เป็นวอลเล่ละ
มาเล่เลย
คำว่าเรือแล่น
อ๋อก็เรือแล่นไปจับปลา
เรือแล่นอาจจะเป็นเรือ
ก็เรือที่แปลว่า ship เปล่า
เรือแปลว่า ship
อ่า
ship ก็แปลว่าความสัมพันธ์
ใช่ความสัมพันธ์
พอความสัมพันธ์อยู่ในเรือก็เป็นความสัมพันธ์ของสองคนที่อยู่ในเรือที่แล่นไป
คน แล่นไป
แล้วไม่หยุด
ก็คือว่าความสัมพันธ์นี้เริ่มแล้ว
เหมือนพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆหรือเปล่าวะ
ความสัมพันธ์นี้เริ่มแล้ว
ความสัมพันธ์ที่เริ่มไปแล้วและกำลังแล่นต่อไปเรื่อยๆโดยที่ไม่หยุด
เอ
แบบว่าดี
อ่ะ
อ
ถูกไหมถูกแล้ว
ตอบแบบงงๆ
ก็ได้นะก็ได้ก็เรือแล่นก็คือเหมือน moment นำแบบ moment เกิดแล้ว
moment เกิดแล้วอะไรอย่างงี้
อ๋อเกิด moment แล้ว
ใช่
ก็จะพาทุกคนขึ้นเรือมาด้วยพร้อม
พร้อมครับสมัคร
ด้อมเป็นจำนวนมากตามชายเป็นจำนวนมากเพื่อขึ้นเรือไป
ซันชายเป็นจำนวนมาก
อ่ะ
ด้วยกัน
เรามีเรือแล่นแล้วแล้วถ้าเรือล่มล่ะ
เอา
คุ
ใครทำใครทำครับ
เรือแล่นคนอาจจะเยอะเกินไปไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราเรือสำราญ
ใช่เกินใหญ่มาก
พื้นที่ พื้นที่เยอะมากครับรีบๆมา
โอเค ถ้าเรือล่มก็คิดว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่หยุดอยู่ตรงนั้นไหม
อืม
เรือล่มแบบล่มไปแล้วอะล่มแล้วอะมันล่มอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมไม่รู้
ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันอาจจะ ไปต่อไม่ได้ก็เลยล่มหรือล้างไปแล้ว
สาววายลึกซึ้งมากเลยครับ
เราซึ้งมากแต่เราแล่นอยู่ใช่ไหมเราแล่นอยู่
แล่นแล่นแล่น
แล่น
แน่นอยู่เนาะ
ใช่ถูกถูกเรือล่มก็คือแบบจบแล้ว
เราแล่นอยู่ จบแล้ว
อ๋ออ๋อจบแล้วไม่มีอีกแล้วเหรอเรือผี
ฮะ เรือผี
ลองจินตนาการดูว่าแบบเรือผีมันจะแปลว่าอะไรบ้าง
น่ากลัว
ตรงตัวมาก
อ๋อ
เรือผีก็อาจจะแบบว่า
ไม่น่าเป็นเหรอไม่น่าเป็นไปได้
ใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะใกล้เคียง
ถูกนะถูกนะ
อ๋อหมายถึงว่าคนสองคนที่ไม่น่าเป็นไปได้มาอยู่ด้วยกันเหรอ
อ๋อเหรอ
ก็เหมือนว่าก็
ขอเข้าร่วมเรือผีด้วยอะไรเงี้ย
ผีกับเรือไง เรือผีผีก็คือการชิปที่เราเกริ่นมาเมื่อกี้อันนี้ผมจินตนาการจากที่พี่ๆเขาพูดมาเมื่อก่อนนะ
ผีก็คืออาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้เนาะอาจจะไม่เกิดขึ้นจริง
ก็ผีก็คือไม่ใช่คนไงผีกับคนก็เอา
อาจจะไม่เกิดขึ้นจริง
เออสิ่งที่มันแบบสวนทางกัน
ถูกถูก
แต่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้เขาจะไปรู้ก็เป็นอะไรนะอันนี้เคยได้ยินอยู่เคมีที่ออกตามหัวก็คืออาจารย์อุ
อ๋ออูอ่ะ คืออาจารย์อูเปิด
สอนเคมี
สอนเคมีวิชาเคมีแล้วก็ นักเรียนเขาอาจจะอันนี้มั้งเป็นสาววาย
เออสาววายอาจจะจิ้นกันหรือเปล่า
เอาจิ้นนักเรียนวิชาเคมีใช่ไหมแล้วคนไหนที่เคมีเข้ากัน
เออ
ก็จะเลยใช้อ่ะเขาว่าอาจารย์ออุ
อาจารย์
ออุถูกไหม
ไม่ใช่ อาจารย์
อาจารย์อุ
อาจารย์อุอาจารย์อุก็คือเอ้ยเห็นเด็กจิ้นกันก็เลยแบบเอ้ยเกิดเป็นเคมี
สอนเคมีเคมีเข้ากันก็เลยเปรียบเทียบว่าอุ
เคมีที่เอาอุตามหา หรือเปล่า
เออ
ถูกไหม
แต่ว่า
อะไรวะออุ
มันก็ถูกนะก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูก
ใช่มันก็มีความก็คือถูกแล้วอาจารย์กูสอนเคมีใช่ไหมแล้วเวลาเราเห็นคนที่แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันฟินอ่ะเราจะชอบพูดว่าเคมีเขาเข้ากันเขา
ใช่เป็น
อ๋อ
คือในเคมีที่อ
ใช่
นี่แหละนี่แหละเคมีที่
อุตามหา
ออุ
อาจารย์อูตา
ใช่
อ๋
มหา
อ๋
ใช่
อ
อ
ก็เลยเอามาแซวหมาเด็กกับพี่คนสวย อยาก
อะไรหมาเด็กกับพี่คนสวย
ถ้าพูดตรงตัวหมาเด็กก็อาจจะเป็น
นี่เปล่าพี่คนสวยตรงนี้เปล่ายืนแหละคนนี้
เต็มเลย
ทำดีทำดี
แล้วทำไมให้พวกผมเป็นสองคนเป็นหมาเด็กได้ไหมครับ
ไม่หมาเด็กกับพี่คนสวยพี่คนสวยก็หมาเด็กอาจจะเป็นแบบ
รุ่นน้อง
ขี้อ้อนรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยหมาเด็กแบบขี้อ้อนน่ารักน่ารักเลย
รุ่นน้อง พี่คนสวย พี่คนสวยก็เหมือนก็เป็นพี่คนสวยไงก็หมายถึงว่า จะเป็นใครที่อย่างคนสวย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 
ใช่ถูกถูกถูกตรงจริงๆมันตรงตัวเลยตรงตัวเลย
ถูกไหม ตรงตัว คือหมาเด็กก็คืออายุน้อยกว่าไง
ใช
น้อยก่ว่าขี้อ้อนอะไรเงี้ย
หมาเด็กกับพี่คนสวยอยากเป็นอะไร
แล้วพี่คนสวย
พี่คนสวยนี่ ไม่ได้อยากเป็นพี่คนสวยเหมือนกัน
เนาะ
เอา เอางั้นเป็นหมาเด็กแล้วกันงั้นเป็นหมาเด็ก
หมาเด็กในเรื่องเขาน่าจะเป็นหมาเด็กมากกว่าผมนะ
โอเค
นี่คำสุดท้ายแล้วณเดชน์กับยาย่าแรกๆก็แบบนี้แหละ
เอาตีกันเหรอครับ
นั่นเด็กกับยาย่าแรกๆก็แบบนี้แหละ
ยังไง แรกๆอาจจะตีกัน
ง่ายเลย
อ่ะลองจินตนาการหน่อย
ไม่ยอมรับเหรอครับ
ณเดชน์กับยาย่าคือแต่ก่อนเขาก็อยู่ในกองละครแล้วก็จีบกันใช่ไหมแรกๆก็แบบนี้แหละ แรกๆก็อาจจะเป็นบุคคลที่สามพูดไหมแรกๆก็แบบนี้แหละใช่ป่าวะนั่นถึงยาย่าก็แบบนี้
อันนี้ผมไม่รู้นี่ผมยกธงขาวครับ
เอ้ยอย่าเพิ่งสิ
หล่อสวย
ณเดชน์ยาย่าแรกๆก็แบบนี้แหละ รักกัน
ไม่เขาไม่รักกันตั้งแต่แรก
ก็ถือว่าใกล้นะ
เอาใกล้เหรอ
อ้าวก็บอกบุคคลที่สามบอกณเดชน์ยาย่าแรกๆก็อย่างนี้แหละอะไรเงี้ยเหมือนเขาพูด
เอาแสดง หมายถึงว่าแสดงหนังด้วยกันแล้วก็สุดท้ายก็มารักกัน
มารักกันใช่ไหมแต่คนที่สามพูดกับคู่เรา
ก็มาได้มาเป็นแฟนกันจริงๆงี้
อาจจะเปรียบเปยว่าเอ้ยณเดชน์ยาย่ากับครั้งแรกก็งี้แหละอะไรเงี้ย
ให้พี่เขาเฉลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะเว่นเวอร์
เดี๋ยวมันจะยาวไว้ใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะไม่หลุดไปเรื่อยๆ
อาจจะแบบรักกัน หรือเปล่า
ใช่ก็จริงๆถูกทางเลยค่ะก็เหมือนแบบบุคคลที่สามแซวนี่แหละแบบเหมือนเราเห็นคู่นี้แล้วก็แบบเขาอาจจะมีความแบบเฮ้ยดูเหมือนจะ
ใช่
อิด
มากกว่าแบบคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แซว
อ
อ๋อื
ม
ว่าแบบณเดชน์กับยาย่าแรกๆก็แบบนี้แหละ
ยาย่าก็แค่นี้แหละ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมงาน FeedX Khaosod Award
13 กันยายนนี้นะครับที่สยามพารากอนฮอลล์นะครับมาเจอกันนะคร
กันเยอะๆนะครัับ
บ
ที่สุดในใจก็ต้องคนนี้แล้วป่ะโหวตได้แล้ววันนี้ใครจะเป็นนักแสดง ซีรีส์ ภาพยนตร์ ศิลปิน และเพลงยอดนิยมแห่งปี มาร่วมลุ้นไปพร้อมกันในวันเสาร์ที่ 13 กันยายนนี้ ในงาน FeedxKhaosodAwards 2025 ที่พารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอนปาใจใส่เขาแล้วอย่าลืมปาคะแนนด้วยนะคะ ซีรีส์ ละครยอดนิยม นักแสดงชายยอดนิยม นักแสดงหญิงยอดนิยม ภาพยนตร์ยอดนิยม ศิลปินยอดนิยม Best Chemistry Most Popular Song